สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ผมอยากจะมาเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับ ใครก็ตามนะครับที่วันนี้ยังไม่รู้จักแอปพลิเคชันนะครับ ที่ชื่อว่ามณีแดงนะครับอ่ารีบนะครับ รีบเข้าไปใน Android ใน โอ เอส ใน Android และ iOS นะครับ ไปค้นหาคำว่ามณีแดงนะครับมณีแดงพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้นะครับ รีบติดตั้งนะครับ รีบหาผู้แนะนำนะครับ ผู้แนะนำเนี่ยเขาจะมีรหัสแนะนำนะครับ ให้เราเอารหัสแนะนำไปลงทะเบียนนะครับ แล้วก็สมัครติดตั้งแอปให้เรียบร้อยนะครับ สมัครฟรีนะครับ แล้วก็เข้าระบบเข้ากลุ่มนะครับ ไปเรียนรู้การสร้างรายได้กับแอปพลิเคชันมณีแดงนี้ได้เลยนะครับ สินค้านะครับในในแอปมณีแดงตอนนี้มีหลายตัวมาก แต่ตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าขายดีนะครับ เป็นสินค้าขายดียอดขายอันดับหนึ่งในแอปพลิเคชันมณีแดง ชื่อว่าสบู่มณีแดงนะครับ ทุกท่านที่เป็นสมาชิกใหม่จะมีสิทธิ์ขอรับเซ็ตทดลองฟรีนะครับ แจกคนละหนึ่งก้อนจ่ายเฉพาะค่าส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดใจคนเยอะแยะมากมายนะครับ เปิดใจให้คนสนใจธุรกิจนะครับ แล้วสามารถเริ่มต้นสร้างรายได้หลากหลายรูปแบบนะครับ มี Affiliate โปรแกรมนะครับหนึ่งชั้น ห้า ชั้น สิบ ชั้น แล้วก็ สิบห้า ชั้นนะครับ แล้วก็จะมี All Sale คือส่วนแบ่งจากยอดขายทั้งบริษัทนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ แล้วคำนวณเป็นรายวินาที ถอนเงินได้ทุกวันนะครับ ดีมากๆ ใครยังไม่ทำรีบทำนะครับ รีบมาเรียนรู้ รีบมารวยกัน